โชคลาภสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ครับชาวราศีสิงห์โชคลาภของคุณงวดนี้ไม่เด่นนักเบาๆหน่อยเพลาๆนิดนึงอย่าผลีผลามอย่าวู่วามมากนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าจำเป็นถ้าอยากจะซื้ออยากได้ลุ้นบ้าง 4 โมงเย็นวันที่ 1 เมษายนจะซื้ออะไรดีให้ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดสนิทสนมที่ เจ็บป่วยไม่สบาย คือไม่ต้องถึงเข้าโรงพยาบาลอะนะเอาแค่ว่าไม่สบายก็ได้เขาเจ็บป่วยอยู่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ต้องไปหาหมอไปดูอายุเขาเบอร์โทรศัพท์เขาวันเกิดของเพื่อนที่สนิทย้ำว่าต้องเป็นคนที่คุณสนิทสนมด้วยเท่านั้นเขาจะให้โชคกับตัวคุณแต่เขาต้องป่วยด้วยนะ นะครับแต่ถ้ามันแบบไม่ได้จริงเฮ้ยแกป่วยอยู่ไม่ใช่เหรองวดนี้จะเล่นหวยไหมซื้อเลขอะไรดีถามเขาก็ได้นะเขาก็จะให้โชคกับตัวคุณในเลขที่เขาบอกด้วยเช่นเดียวกันครับภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์ในปักนี้เนี่ยโอกาสเข้ามานะคนสนับสนุนเข้ามารู้แล้วเห็นแล้วแต่ยังทำอะไรไม่ได้เพราะจังหวะดาวทั้งดาวประจำตัวดาวแห่งการเงินดาวแห่งทุกอย่างเนี่ยมันยังเดินตกอยู่ในตำแหน่งเสียรอจังหวะที่จะเดินหน้าขยับขับเคลื่อนซึ่งจะเริ่มต้นในช่วงหลังสงกรานต์หรือต้นเดือนพฤษภาคมใครที่รองานใหม่อยู่มีโอกาสก็จริงเรียกสัมภาษณ์แล้วแต่ยังไม่ได้คำตอบคนที่สอบก็เหมือนก็รอคำตอบอยู่ซึ่งมันจะไปได้คำตอบหรือได้รับข่าวดีจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปแล้วดังนั้นช่วงนี้โอกาสมีอะไรมีก็จริงแต่รอนิดหนึ่งนะครับการงานก็เหมือนกันช่วงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณคิดไว้มีการแก้ทั้งหมดยังคงไม่ราบรื่นนักช่วงนี้มีอะไรทำไปก่อนงานเล็กงานน้อยได้ผลประโยชน์เล็กน้อยอย่าเพิ่งสนใจนะครับมีอะไรในมือทำไปก่อนเงินมาช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ได้แน่ไม่ถูกโกงขอให้เชื่อมั่นแบบนี้อย่าท้อใจเพราะดาวแห่งโอกาสอุปถัมภ์เข้ามาแล้วถึงแม้ว่าเข้ามาชั่วคราวไม่โดดเด่นมากนักแต่ว่ามันเหมือนมีโอกาสที่ได้ดีกว่านี้เอานะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลใจไปเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันจะดีขึ้นภายหลังรวมไปถึงหัวหน้าเก่าเจ้านายเก่านะครับเอาได้กลับมาขอความช่วยเหลือได้รับงานเสริมงานรายได้เสริมงานนอกมาจากพวกเขาเหล่านั้นแต่อาจจะยังไม่มีคำตอบหรือยังดูแลดูไม่ชัดเจนรออีกนิดหนึ่งกำลังจะได้รับข่าวดีในอีกไม่ช้าค่อยพ้นผ่านพ้นสงกรานต์ไปก่อนชาวราศีสิงห์จะมีข่าวดีอ่ะไพ่พยากรณ์บอกชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่า นี่ฮะ ช่วงนี้นะปัญหาร้อนๆเยอะนะครับไพ่ไฟขึ้นโพธิสัตว์นกคุมอัคคีภัยไพ่ไฟป่าไพ่นี้เนี่ยนะครับ1งานเร่งงานด่วนงานรีบงานร้อนเยอะเงินช้าใช่นะครับ2ช่วงนี้คนมีอุปสรรคคนมีแต่เรื่องคนมีปัญหารอบตัวมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาดังนั้นเราคือคนที่ยังดีกว่าคนอื่นเสมอนะครับ3ช่วงนี้นะครับจะทำอะไรให้ระวังฟืนไฟเดี่ยวกับปลั๊กไฟเตาแก๊สทำอะไรต้องน้ำพุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรพวกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับอย่าประมาทเอะใจอะไรไม่มั่นใจย้อนกลับไปดูจะดีที่สุดนะจ๊ะเสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญให้การถวายไม้ถวาย อิฐหินดินปูนทรายไปก่อสร้างวัดวาอารามจะช่วยเสริมดวงได้ดีเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดฟงหลอดไฟให้กับวัด หรือสถานที่ สาธารณประโยชน์ก็จะช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีสิงห์ให้ดีขึ้นพ้นอุปสรรคได้นั่นเองครับ